เงียบนิ่ง
สวัสดีครับ ผมนาย
เข้ามาก่อน
นะครับ วันนี้
ไกด์เข้าก่อน
เราจะมาเล่น
ไกด์
เอ้ยไกด์เข้ามาเข้ามาไกด์ วันนี้เราจะมาเล่นเกม
เราอ่านเลยนะ
ได้ลิ้วเอ้ยได้เลยวะได้เลยวะ
เดี๋ยวเพิ่ง
มันชื่อว่าเกมได้เลยนะ
ได้ลิ้ว
ได้ลิ้วเออ
ได้ลิ้วได้ลิ้ว
ยินดีต้อนรับสู่เกมได้ลิ้วนะครับ แล้ววันนี้ ผมจะมาเล่นกับเพื่อนเพื่อนผม แล้วก็มีเพื่อนผมอีกคนหนึ่งที่เขาเป็นยูทูบเบอร์เขาชื่อว่าเฮ้ยขอชื่อช่องหน่อยขอชื่อช่องหน่อย ทางขอชื่อช่องหน่อย
แต่ว่าหา SCP 0
ชื่อช่องว่าอะไรนะ
ถัง SCP Production
โอเคครับ ถ้าใครฟังไม่ทันก็เรื่องของคุณนะครับ คุณไม่มีหู โอเค แล้ววิธีเล่นเกมนี้ง่ายมากเลยครับ เหมือนไอเกมที่มันขับรถอะแต่แค่มันไม่มีการหิว
เอ๊ะ เราไม่ได้เราขออัดคลิปก่อน
โอเค ตอนนี้เพื่อนผมกำลังอัดคลิป
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ถังก็จะมาเล่นเกมแบบรถไฟหนีซอมบี้กับเพื่อนถังนะครับ
เฮ้ย
ซึ่งเพื่อนถังคนเขาก็อัดคลิปเหมือนกันเขาชื่อว่านาย
ชื่อช่องชื่อว่านายอิง
เฮ้ยมาผ่าน
ชื่อช่อง
ไอ้ไกด์
ชื่อ
ชื่ออะไม่ต้องถ่ายได้ปะพูดอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ย
ครับ ผมนาย ผมชื่อช่องว่า NAIINK นะครับ กดติดตามด้วย ฮะ เพราะว่าแบบมีคนติดตาม
ใครสร้างไอ้
ไป
ใช่ใช่ฝากไปกดติดตามเพื่อนของถังด้วย
โอเค แล้วตอนนี้เป็นเกมที่แบบต้องสร้าง
แต่บางทีเพื่อนถังบางคนมันอาจจะไม่มีมารยาทหน่อยนะคะท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะบางคนมันก็ไม่อยากให้ถังถ่ายแล้วมันก็ไม่มีมารยาทมันพูดคำหยาบกันเยอะครับ
โดยเฉพาะคนที่ใส่จีวรนะครับ <laughs> เอาเฮ้ยเฮ้ย
ใครด่าเรา ใครด่าเราเราจะจำไว้นะแล้วจำไว้ด้วย
แต่คุณฮาร์เปอร์ไม่ได้ใส่จีวรนะครับ เอาแล้วไกด์อ่ะ
แล้วหลุดอ่ะ
<laughs>
จะจำไว้ได้คนที่มันแบบ ไอ้คนอีกคนหนึ่งอ่ะที่ไม่ใช่นายอ่ะ
แล้วตอนนี้
ใครก็ไม่รู้
มันเป็นเกมที่แบบใช้รถไฟนะครับ แล้วก็ขับไปถ้าน้ำมันหมดก็ตายก็ไปหาเอาซอมบี้มา
ใช่ครับ
แล้ว เพื่อนผมก็แบบ
ซอมบี้มาละลายเป็นน้ำมันได้
เออ แล้วแบบ คุณฮาร์เปอร์นี่โคตรโหดเลยตีโอ้โห เนี่ย นี่คือ trick นะครับ คุณไม่ต้องตีในบ้านครับ คุณตีนอกบ้านมันจะมีมืออยู่แล้วคุณก็จะรวยกับผมไปพร้อมกัน
ใช่แล้วซอมบี้มันก็จะตายแล้วในบ้านก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้เราเก็บ
แล้วก็นายไม่ต้องเก็บซอมบี้
เออใช่ครับใช่ แล้วนี่ครับจะเป็นโฉมหน้าเฟอร์นิเจอร์โคตรโหดเลย
ใช่แต่บางครั้งมันก็โชคดีมันก็อาจจะมีทองกับปืนแล้วแต่ว่าจะเป็นร้านไหนร้านโรงพยาบาลร้านปืนร้านอะไร
ไอ้นายเอาซอมบี้มา
เออใช่
เอ้ยนายเอาซอมบี้มา
โอ้ได้เลยครับเนี่ยเพราะว่ามันต้องรีบแบบสามัคคีนะครับเหมือนที่เพื่อน
ใช่ครับ
ผมจะเอาน่ะซอมบี้พวกนี้นะครับซอมบี้เนี่ยมันเป็นเชื้อเพลิงได้ เอาไป
เอามาให้หมดดิเอ้ย
คลิปนี้อาจจะมีคำที่ไม่สุภาพหลุดมาครับแต่ขอโทษด้วยนะครับ
ใช่ครับแต่หนังขี้เกียจตัดนะครับหนังก็จะลงไปทางนั้นเลย
อ้าวแล้วถ่ายเพื่ออะไร
ไม่คือแบบเราจะถ่ายแล้วเราก็จะแบบเพิ่มเสียงแล้วเราก็จะ render แล้วเราก็จะลงเลย
อะไรคือ render วะ
ขับไปเร็วๆเถอะ จะถามเยอะรีบๆขับหน่อยรีบรีบรีบเล่นเว้ย
แล้วผมก็ขับไปแล้วมันจะมีอันนี้ครับถ้าคุณขับเร็วก็น้ำมัน
ตอนนี้
จอดจอดจอดดิ
ตอนนี้เรามาถึง1,403เอ้ย1,400 1,500 1,526 เมตรแล้วนะครับ
ใช่แล้ว
ไมล์
เนี่ยถ้าแบบมันจะมีคาร์บอยแล้วคาร์บอยมันจะมีปืนนะครับอย่าไปยุ่งกับมันนะครับแต่ถ้ายุ่งก็ดีครับ เอ้านี่ครับต้องสู้กับซอมบี้
แล้วตอนขายได้ตัวละ 35 บาท
ซอมบี้มาซอมบี้มาซอมบี้ นั่นแหละ
มันไม่ได้ขายไม่ใช่เหรอมันเอาไปบริจาค
แล้ววันนี้มันจะมีเก้าอี้พวกนี้เก้าอี้นั่งได้
อืมบริจาค
นี้นั่งได้ อันนี้
นายอะไรที่เผาได้เอามาให้หมดเลย
โอ้โห
แล้วก็มีกระบองเพชรด้วยนะครับ
ทุกคนผมโดนปล้นแล้วอ่ะทุกคนอย่าไปกดไอ อัตมาน่ะโคตรแบบโคตรขี้ปล้นเลย
ใช่นะครับแล้วฝากช่องอาตมานะครับฝากไปดูช่องอาตมาด้วยเขาชื่อว่าช่องฮาร์เปอร์แสบปวดนะครับฝากไปกดติดตามด้วย
มั่วครับมั่วครับไม่ใช่ช่องนั้น
คุณในคลิปนี้คุณอาจจะเห็นผมแบบเงียบๆหน่อยแต่ในแต่ละคลิปนะครับเพราะว่าแบบคลิปแต่ละคลิปนี่ผมแหกปากทุกอย่างเลยครับ เช่นคลิป
คุณไม่เงียบหรอกครับคุณพูดเยอะกว่าผมอีกครับ
โห ในคลิปนี่นะพูดแบบพูดครับ พูดผมเนี่ยโหอันนี้นอกคลิปนะ โอ้โห
แต่ถ้าหากไม่ได้พูดคำหยาบนะครับมีแต่เพื่อนทางที่พูด
ไม่ใช่ผมนะครับผมเป็นคนดี
ไม่ใช่ผมเหมือนกันไอคนอีกคนที่มันบอกว่าเป็นคนดีอะ
ผม
เมื่อวาน
คือแบบ
เราจะได้แค่ตาเดียวนะครับเราไปถึงที่ไหน หยุดคลิปที่นั่นครับไม่ว่ามันจะยาวไปกี่ชั่วโมงเอ้ยบ้าน
ทุกคนผมเอ้ยบ้านแวะโอ้โหบ้านโดนขี้ทับนะครับโอ้โหก็เลยเละ เฮ้ยแวะบ้านไหมแวะบ้านไหม
ปล้นเมืองเลยนะไม่แวะ
แอนใครมีปืนอ่ะฮาร์เปอร์ใช่ไหม
เออ
ไอตัวนี้ชื่อว่านายนะครับส่วนอาตมาชื่อว่าฮาร์เปอร์
แล้ว ชื่อมันก็เขียนอยู่ฮาร์เปอร์ไม่แหก แหกแล้ววะ แหกอายดูนะครับไม่แหกอายดูนะครับ คนดูบางคนอาจจะไม่แหกอายดูนะครับ เฮ้ยตอนนี้มืดแล้วคุณ นี่นะครับ มันจะมี
แล้วคนหมาป่าเดียวดายมาครับผู้ชมหมาป่าเดียวดายขายได้ตัวละ 20
คืนนี้เป็นหมาป่านะครับ มันจะมี 4-5คืน
มันไม่ใช่หมาป่า
มันจะมีหลายคืน
มันคือซอมบี้ ถ้าหมาป่ามันจะไม่มีเมฆ
เออว่ะซอมบี้ซอมบี้
มันจะมีซอมบี้แวมไพร์แล้วก็หมาป่านะครับ
หมาป่า
มีแค่นี้ใช่ไหม
ไอ้ฮับเบอร์ขับเลยเลยป่ะ เพราะซอมบี้มันจะเยอะกว่าเดิมอ่ะ
มาอยู่แล้ว
บ๊ายบาย
แล้วผมก็ผ่านเมืองซอมบี้ เมืองซอมบี้นี่ผมแนะนำไม่อย่าแวะนะครับ เพราะว่าถ้าเราแวะเนี่ยเราจะแบบ
ใครไม่มีปืนไม่มีอะไรไม่ต้องแวะนะครับ แนะนำ
โดยเฉพาะ <laughs>
โดยเฉพาะคนที่มาคนเดียวไม่ต้องแวะครับเพราะว่าถ้าตายแล้วจะมันเสียดายแล้วมันจะไม่มีใครชุบ
มันก็ต้องจริงอยู่แล้วป่ะ เพราะว่ามันมาคนเดียว มันต้องกี่ มันต้องถึงเลข5ใช่ไหมครับ ถึงมันจะเช้า
มันเลข5คือตี 5 ถึงเมื่อแล้ว
แวะไปแวะแวะแวะ
ไปเลยไปต่อเลยต่อเลย
แวะ
เราไม่มีเงินอ่ะบริจาคเงินหน่อยดิ
ผมไม่มีของเลยเลยอ่ะ ผมโดนยึดมาหมดเลยอ่ะ
แค่ผมโดนยึดจากอาตมาวันนี้อาตมาบ้านหน้ามาก ท่านผู้ชมช่วยด้วย
ผมบิณฑบาตอะผมก็บิณฑบาตด้วยของดี
ใครคิดว่าอาตมา ใครคิดว่าอาตมาแบบเอาของไปทุกสิ่งเลยกดไลค์กดติดตามด้วยนะ แต่ตอนเนี้ยคุณนายคุณรอผมด้วย
มาช่วยกันเก็บซอมบี้ดิจะไปทำไม
ไปไป ผมก็ต้องไปเก็บซอมบี้โดยอาตมาใช้นะครับอาตมาเนี่ย จริงๆคนที่แต่งตัวเป็นอาตมานะครับควรพูดเพราะนะครับไม่ควรแบบ เหมือนการกระทำดังกล่าวของคุณฮาร์เปอร์นะครับ ห้ามทำนะครับมันจะทำแล้วมันจะผิดศีลนะครับ
ผมไม่ใช่อาตมาของจริงสักหน่อยคุณพูดเถอะ
แต่คุณก็เคยเป็นเณรหรือเปล่า คุณเคยบวชคุณก็ต้องรู้ใช่ไหมว่ามันต้องพูดยังไงอ่ะ
ผมก็พูดคำหยาบอยู่อะทำไมอะตอนนั้นอะ
แล้วคุณรู้จักมาร์คโรเบอร์ปะล่ะ
รู้จักดิแต่ แนวนี้
มาไปต่อเลยมา
รอด้วยรอด้วย
ตี 5 แล้ว เอออาตมาไปไหนวะ
เฮ้ยเจอหมา ถังๆไปเอาหมากันดีกว่า
ไม่ต้องแบกคนบางคนหรอก
ถ้าเจอคาร์บอย ถ้าแวะครับถ้าเจอคาร์บอยแวะด้วยนะ
เฮ้ยหมาเข้ามาหมาเข้ามาหมาเข้ามา
ไอ้ ใครยังหมา ต้องบืนนั่นอะไร มานายเอาหมาไปกันสองคนพอ นายเอาอะไรเราแบ่งให้ อยู่แล้ว มานายแบ่งกัน คนละสามตัว
เอาไปหยิบไป3ตัว 1 2 3โอเคไป
มาขึ้นรถไฟ
ใส่
เรารออยู่นะทุกคนเรา
จะไปกินเนื้อหมาป่ากันนะครับ
รออยู่ตรงนี้ เรารออยู่ตรงเนี้ยเรามาไกลนิดหน่อย
โห โดนหลอกลวง
ได้ จำไว้นะอาตมาไอ้นี่เดินไม่รอเลย
ผมลืมเฉย
ลืมบ้าลืมบอเลยวะอาตมา
ทุกคนเกมนี้อาจจะมีการหักหลังหน่อยนะครับแต่มันเป็นเกมพันธมิตรทุกคนก็ต้องผูกพันกันถ้ายิ่งเราเล่นเนี่ย
มาเป็นเกม พันธมิตรนะครับแต่ว่าอาจจะมีคนไม่อยากเป็นพันธมิตรกับพวกเรานะครับมันเลยแบบไม่รอพวกเราไม่สนใจอะไรพวกเราเลยมันจะเอาแต่คนเดียวนะครับ
แต่นั่นแหละ ฉันถังบ้างถังมีไม้ปะ
จะพูดอะไรในแนวรบทั้งหนาว่าไม่พูดตอนตัวเองผิดบ้างอะ
มี
ตัวเองผิดเยอะเลย
ทุกคนผมผิดเองผมไม่น่ามาทำอย่างนี้เลยผมว่าแล้วถ้าผมเป็นคนที่มีน้ำใจกว่านี้ผมคงจะแบกเพื่อนๆได้
เดี๋ยวก็
ผมไปแล้วทุกคนให้อภัยผมเถอะนะคนดู
โดยเฉพาะ ไอ้คนหนึ่งอะมันไม่พูดตอนตัวเองผิดเลย มันระเบิดคนอื่นขโมยของคนอื่น
<laughs> ไปแล้วทุกคน
แล้วไม่บอกในตัวเองด้วยบอกแต่คนอื่นโอ้โห
ตอนนี้ผมก็ เก้งกระชดประชันเขาไปนะครับเขาไม่รู้หรอก แล้วผมก็ขับไป ถ้ามันมืดเดี๋ยวมันก็มืดเองอุ้ยแวะไหม
รอด้วยรอด้วยมานะคะ เอาแวะร้านดีกว่า
โอเคไปเขาแล้วไปต่อ รอก็ได้เพื่อยาเฉยๆนะไม่งั้นไม่รอหรอก พูดเล่นพูดเล่น
ไปช่วยพลทหารดีกว่า พลทหารกำลังเหนื่อยอยู่นะครับแล้วผมก็จะไปช่วยแต่ถ้าคลิปเนี้ยแล้วผมอัดลงไปอ่ะแล้วมันไม่มีเสียงเพื่อนผมเนี่ยบอกเลยผมเซ็งนะ แบบถ่ายคลิปมาตั้งนานให้เพื่อนพูดอยู่แบบ แล้วผมแบบเอ้ยมีอะไรบ้างไหมครับโหคุณไม่แบ่งผมเลยอ่ะผมเศร้านะ
ผมได้ยามา3 อันครับคุณเอาซอมบี้อะไรคุณนาย
คนละอันด้วยคนละอัน
ไม่เอาติดรถไฟไว้ยาส่วนรวม
คุณไม่คุณเก็บไว้กับตัวเถอะเพราะว่าถ้าไว้บนรถไฟอ่ะมันจะ เดี๋ยวมันก็ร่วงไปอีก
เออ
เออคนละอันนะวะเถอะ
ขออันซ้ายสุด ได้
เฮ้ยคุณ
อันซ้ายเอ้ยเนี่ย เอาขึ้นมา
ก็หยิบมาอันเดียวทางก็เอาอันนั้นไปดิ
นายมีปะ
เรามีอยู่อันหนึ่ง
แน่ใจใช่ไหมอย่าเชิญถือชูดิ โอเคโอเคไม่ใช่ถือชูถือชู
ใส่ร้ายตลอดเลยว่าเราขโมยอ่ะ
ก็เห็นถามว่ายืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ตอนนี้มันจะมีการทะเลาะกันด้วยนะครับ แต่มันน่าจะไม่เกี่ยวกับเกมหรอกคุณเชื่อผมไหม
มันเกี่ยวกับคนอ่ะ
เฮ้ยจอดจอดอ้ายรอด้วยรอด้วย ทุกคนเนี่ย แล้วผมก็จะตกโอด ชิป ชิปแล้วเจอคาร์บอย
เออจ้า เราซื้อจอข้างสาวช่วยด้วยแหละ
ต่อซื้อจอชะ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวคืนนี้เราจะเที่ยว ตาย
สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เฮ้ยไม่ได้
ให้เป็นกำลังใจกับทหารด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับทุกคน
เล่นแบบบอลกันเข้าเลย